สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาถนนเส้นด้านหลังยาคูนะคะเพื่อนๆ วิภาวดีนะคะ เข้ามาตรงด้านหลังของมอเกษตรนะคะ ไปทะลุตรงพหลโยธิน 49/1 นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่เปิดใช้ไม่นานนะคะ เมื่อไม่กี่ปี ปี 2 ปีเนี่ยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้รถเริ่มเที่ยวเยอะแล้ว เพราะว่ามันสะดวกนะ มันเป็นทางลัดจากวิภาวดีไปพหลโยธินที่สบายๆ แล้วก็จากพหลโยธินมาวิภาวดีนะคะ ตรงข้ามกับมอศรีปทุมนะคะพหลโยธินมาที่ ปรมาณูเพื่อสันตินะคะเพื่อนๆ